สวัสดีค่ะ แพรแพรซิลค่ะ แพรไปเห็นคลิปหนึ่งของฝรั่งที่เขา ใช้เจ้า เนี่ยสก๊อตไบรท์เนี่ย ในการลงรองพื้น เฮ้ย เฮ้ย งงปะ ตอนนี้เห็นแบบแรกคือแบบ ได้เหรอ ได้เหรอ คือ เขาใช้ได้จริงหรือเปล่า และแบบ เฮ้ย มัน work มาในคลิปวิดีโอเนี่ย เราเข้าใจว่าฝรั่งคนนั้นน่ะ เขาอาจจะเป็น คนที่มีความสามารถพอสมควร เพราะว่าสามารถที่จะแต่งออกมาได้สวยมากใช่ไหม เฮ้ย เด็กกระโปโลอย่างเราเนี่ย จะใช้ได้ไหม มันถูกกว่าด้วยนะ เขาใช้สก๊อตไบรท์เราต้องคิดใช่ไหมว่า หน้าไม่แหกเหรอวะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่แบบ เฮ้ย มันไม่เจ็บหน้านะคะ ซึ่งตอนแรกบอกเลยว่าตอนที่เห็นในวิดีโอคิดว่าแบบใช้แล้วคือแบบมันน่าจะเจ็บหน้านะ คือโดนเข้าไปอย่างนั้น คือมันก็คือสก๊อตไบรท์อะถามว่ามันเจ็บหน้าไหม คือถ้าเราไม่ได้ไป ถูมันอย่างเงี้ย ไม่ได้ถูมันเหมือนล้างจานนะ เห็นหน้าตัวเองเป็นจานอะไรเงี้ย ก็ไม่เจ็บนะคะ ถ้าเราใช้มันอย่างถูกวิธี คือเราแทบแทบแทบความเรียบเนียนหรือความอะไรเงี้ย ไม่ได้แทบไม่ได้ต่างกับการใช้ Beauty Blender หรือว่าใช้ฟองน้ำปกติเลยนะ ต่างกันแค่คุณสมบัติบางอย่างก็คืออย่าง ตัวสก๊อตไบรท์เนี่ย เขาจะมีความแห้งใช่ไหมคะ แห้งและสาก แล้วเขาก็จะดูดเนื้อรองพื้น คืออารมณ์ประมาณว่ามันจะเปลือง ก็อาจจะได้ texture ที่บางเบาด้วยซ้ำไป แต่ถ้าเราอยากให้ได้ texture ที่หนากว่านี้ เราก็เติมลงไปอีก เพราะว่าฟองน้ำปกติเนี่ย พอเราจุ่มไปปั๊บความฉ่ำอยู่ในฟองน้ำใช่ไหม อาจจะ ทำให้เราลำบากก็คือขนาด ของเขาและความที่ถึงเขาจะมีมุมแต่มันก็จะไปซอกซอนตรงเล็กไอตรงจุดเล็กๆไม่ได้เนาะ แล้วก็ขนาดที่ใหญ่มันจะทำให้แบบว่าเนาะ ใช้ยากนิดนึง แต่ว่า เอาจริงๆนะ คือมันโอเคมากเลย คือไม่ได้คิดว่ามันจะใช้ได้ คิดว่าแบบว่า เอ้ย เขาเอามาทำตลกตลกหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย คือไม่ตลก มันใช้ได้จริงๆ แล้วมันก็ work มาก และดีเกินคาด ลองไปซื้อมาใช้ก็ได้นะ แล้วก็แบบตัดอะ ตัดเอาตรงสีเขียวออกอะหรือไม่ก็ซื้อรุ่นที่เขามีแค่สีเหลืองอะค่ะ แล้วก็ตัดให้มันเป็นขนาดที่แบบดีๆ ใช้ฟองน้ำอันอื่นอะมันนิ่มกว่าไหม มันนิ่มกว่า มันจะรู้สึกสบายหน้า อันนั้นมันจะรู้สึกแบบ อยากจะย้ำไปที่หน้านานๆ แต่อันเนี้ย ก็ไม่ได้รู้สึกสบาย แต่ไม่เจ็บ บรรลุอะเหมือนแบบ เฮ้ย ถึงจะไม่ใช่จานไม่ใช่ชามก็ใช้สก๊อตไบรท์ได้นะเว้ย <laughs> คือโอเคอะแล้วก็เขาจะสะดวกมากตรงถ้าใครแบบชอบแต่งหน้าสายฝอใช่ป่ะอย่างที่แพรทำไปแล้วก็ปาด เพื่อให้เขาเป็นไฮไลท์เงี้ย ตรงเนี้ยคือแบบพอดีเลยพอดีมุมประยุกต์ใช้ได้เนาะมันก็คือพอเรามานั่งคิดๆมันก็คือฟองน้ำแล้วมาดูกันว่าแพรจะเอาอะไรมาทดลองอีกบ้างอะไรที่แบบเด็ดๆเงี้ยเดี๋ยวจะมาทดลองให้ดูก่อนเป็นหนูทดลองให้เลยแล้วก็ยังมีการ howto review การแต่งหน้าอย่างอื่นก็ถ้าใครไม่อยากพลาดการติดตามนะคะก็อย่าลืม Subscribe บ๊ายบาย
ไปโรงเรียนก็ไม่ไป ไปที่ไหนก็ไปสาย